สวัสดีครับไอ้น้องครับนะครับกับ wangkham family นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ มาหดน้ำผักนะครับหดน้ำผักหดน้ำต้นไม้นะครับนอกมือเนาะนะครับผักบุ้งก็กำลังงามนะครับ ได้กินแล้วนะครับ เก็บไปกินแล้วนะครับมื้อนี้ก็มีคุณแม่มาเก็บผักแมงลักนะครับอีตู่นะครับเนาะโอเคครับผมก็กระเซาะกระเซิงไปตามสไตล์บ้านๆนะครับ ผมบ่มีช่องผมบ่มีปรับแต่งนะครับบ่ทันอาบน้ำก็คือบ่ทันอาบน้ำนะครับกดพักก่อนนะครับเนาะครับผมครับผมเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเช้านี้นะครับ แม่ก็มาเก็บผลผลิตนะครับ ของเราเก็บพังยังแม่
ไปตู้
ผักอีตู่แม่แมงลัก
ไปตู้บ้านเฮาว่าแม่งรัก
ผักบุ้งเก็บไปแล้วครับเมื่อเช้าวานนี้เอาไปใส่ยัง
แกงอ่อมเนื้ออืม
โอ้เอาไปแกงอ่อมเนื้อ
แกงอ่อมเนื้อ
ผักอีตู่หรือใบแมงลักนะครับเนาะต้นหอมพร้อมนะครับได้ผลผลิตแล้ว
แกงอ่อมดอกแคบ้านเราก็ใส่แล้วเอาแล้วเก็บมันบาน
ต้องขยายพันธุ์ออกอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตะกร้ามาปลูกเพิ่มถั่วฝักยาวก็ขึ้นแล้วนะครับมันคือบเลียวไปหานั่นหรอ
มันก็จะเลยเองเลี้ยงมันดอกมันเลยไปเองเห็นบ่ตัวนั้นมันเกี่ยวเองมันพืชแนวหนึ่งมันรู้รู้ว่ามัน
นี่ครับผักบุ้งผมเก็บไปกินสองเที่ยวแล้วนะครับ ใช้วิธีการตัดเอานะครับ ให้มันแตกใหม่
พ่อหมาเห่ากลัวจังเลย
แกเดินไปแล้วแกจะไปตักบาตรนี่ครับ อันนี้ต้นกะเพราผมนะครับกำลังขึ้นเดี๋ยวต้องแยกแบ่งออกไปปลูกมันห่างๆกันนะครับผักชีขึ้นแล้วครับ นี่ถั่วฝักยาวผมผมทำต้นค้างให้นะครับ ใช้ปลายไม้ไผ่มาทำค้างให้ดินโยกครับ ต้องทุบลงอีกทีนึงเขาเอียงนะครับเอียง ลมพัดนะกำลังขึ้นเป็นเถาแล้วนะพี่น้องเป็นเถาวันแล้วครับเดี๋ยวก็คงได้เก็บนะครับผลผลิตเนาะส่วนผักบุ้งกับผักแมงลักนี่ได้กินแล้วครับ งามทีเดียวเลย แล้วก็ถั่วฝักยาวกำลังขึ้นต้นหอมได้การแล้วครับมะพร้าวน้ำหอมนี่กำลังใหญ่ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับเนาะนี่ครับต้นมะฮุงนะครับ หรือมะละกอนะครับมะละกอผมกำลังขึ้นอะโวคาโดนะครับพี่น้องเคยเห็นหมดต้นอะโวคาโดครับนี่ครับผมปลูกอะโวคาโดไว้สามต้นนะครับสามต้นดินไม่ค่อยดีครับแถวนี้แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ครับตอนเช้าๆแบบนี้เดี๋ยวก็สิรดน้ำครับนี่ครับอะโวคาโดของผม แตกดีนะครับเนาะ มะละกอครับ ปลูกไม้ร่มก็ปลูกนะครับเนาะ ราชพฤกษ์นะครับ หรือว่าต้นคูนนะครับเนาะ ผมก็ปลูกไว้ หน้าบ้านนะครับเนาะราชพฤกษ์ หรือต้นคูนนี่ มักแมงมักมากินใบอ่อนนะครับยอดอ่อนครับ กับบ่เป็นหยังครับปล่อยเป็นตามธรรมชาติไป มันมากิน ครับผมปลูกชะดินใหม่นะครับส่วนบ้านก็ยังทำต่อเนื่องนะครับช่างบ่มาอีหละมื้อนี้ นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ นี่ครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นบรรยากาศดีทีเดียว ที่บ้านผม ฝั่งนี้ผมก็ปลูกอีกครับ ต้นคูนหรือว่าราชพฤกษ์ก็ปลูก นี่ครับกำลังแตกไปหยอกยอดขึ้น กำลังขึ้น งามเลยทางนี้ แปลงไรวะ
บ่ไปเกี่ยวหญ้า
โมไปเกี่ยวหญ้าให้งัวครับ นี่ครับมะม่วงเขียวใหญ่ผม รดน้ำคู่มือนะครับเพิ่นก็แตกยอดได้พี่น้อง เอารดน้ำดีๆเพิ่นก็แตกยอดผมตัดบ่ให้เกิดผลนะครับผมตัดยอดที่มัน ออกดอก ยัน ลำต้นเพิ่นหักนะครับเพิ่งจะปลูก จะมี บอนครับบอน บอนคนน้ำมันอยู่ได้ครับแต่ละมือมันก็มันก็จะเริ่มเติบโต ในพระอาทิตย์ย่อแสงตอนเช้า สวยงามทีเดียวครับอันนั้นต้นมันครับลำมัน เอาไว้ปลูกนะครับผมจะปลูกมันจากสองไร่ครับ เดี๋ยวนี้พริกไทยกบหน้าดินอยู่นะครับ บรรยากาศหน้าบ้านตอนเช้าก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวไปรดน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะไปรดน้ำผัก บ้านเด็กสั่งทรายมา สั่งทรายนะครับ กับปูนมาอีกสิบกระสอบในช่างฉาบนะครับฉาบทั้งหมดแล้ว กล่องกับทรายยังหน่อยนะครับเนาะเดิน <laughs> เอาน้ำประปานี่แหละครับพี่น้องรดง่ายดี รดคู่มือนะครับ โดยน้ำประปา ต้นมะฮุ่งนี่ใหญ่บ่บุนะครับ มันมีต้นมะเฟืองนะครับนะต้นนั้นเนาะ ต้นมะเฟืองครับ ต้นเสาแรงอยู่ครับผม มะพร้าวน้ำหอมนี่มะพร้าวเตี้ยนี่ ต้องรดน้ำหลายๆนะครับเทคนิคก็คือใส่เกลือทำได้ครับ มันหมักเค็มจักหน่อยผมส่ง ถ้าจะเอาว่าใส่เกลือ ผมก็ใส่ปุ๋ยเกลือลงไปอ่ะ ต้นหอมก็ลดอย่างนี้เลยนะครับ รดแบบบานๆง่ายๆเท่านี้แหละ ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ถั่วฝักยาวผม ว่าในยอดยังบ่ขึ้นเลยนะครับตื่นเช้ามาโอ้ยอดขึ้นหลาย เก็บข้างไว้ให้แล้วนะครับให้ใคร ยังครับ <laughs> พี่น้อง ตะโกนถาม ต้นมะเฟืองครับข้างหลัง รดไว้นะครับเถื่อเพิ่นใหญ่ ครับมะพร้าวน้ำหอมผมปลูกไว้สองต้นครับพี่น้อง ก็แตกยอดดีแล้วครับ ผมว่าอีกสักสามปีสี่ปีน่าจะได้กิน น่าจะได้กินแน่นอนเลย เพราะว่าเพิ่นขึ้นดีอยู่ครับ ถ้าน้ำพอแล้วอกได้การโลดครับ ตอนน้ำหอม นี่ครับผักบุ้งครับไฮไลท์ของผม งามดีครับเขียวปึ๊ดเลยกับ แมงลักผมนะครับ อยู่นำกันได้ครับ บุ้งได้กินแล้วแมงลักก็ได้กินแล้วครับ พอดีแม่เราเก็บไปใส่แกงไปไปวัดครับ ไปจังหันเสา นะครับเป็นกับผนังบ้านทั้งนี้ถ้าเป็นฉาบแล้วนะครับ เหลือผมปล่อยมันแห้งจะด้วยผมจะจิตลงสีเองครับทาสีเอง นี่ครับมะละกอมะฮุงผมจะได้กินบะบูนะครับเดี๋ยวจะไปเอาขี้หมูมาใส่ นะครับพี่น้องมันให้ไปเอาอยู่ครับ น้ำมันนอกมันหน้าเฮ้าคอกันก็ได้ครับบ่ต้องซื้อ เพิ่นเอิ้นไปเอาโหลดครับขี้หมูขี้งัว โลดนะ ไปว่า ผู้ชายปลูกบ่ขึ้นครับขึ้นคือกันครับพี่น้อง ขึ้นคือกัน <laughs> พอดี ว่านนี่ก็รถกับลูกครับพอดีมื้อนี้ลูกเพิ่นสิไปตักบาตร เลยฝ่าวขึ้นเมื่อบ้านหลัง บนครับบ้านแม่ นี่ครับ ไปกะเพราผมได้กินแน่นอนครับนี่ ใหญ่แล้วนะครับกำลังขึ้น ที่แรกผมก็หว่านบ่ได้หว่านที่หรอกครับพี่น้อง แต่พอเอาหดน้ำเพราะอย่างเม็ดมันไหลไปหากัน ไปเกิดอยู่กับจุกเดียวกันครับ นี่ครับชี้ครับ มันบ่ค่อยขึ้นครับ อากาศจะเป็นแนวใดบุปีนี้คนถามชาวสวนมืออาชีพเขาเขาบอกว่ามันบ่ค่อยขึ้น คักปีนี้ แต่ก็ยังดีครับยังมีขึ้นบ้างว่าจะเอาเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับเนาะ นี่ถั่วฝักยาวต้นนี้ของผม แปลงนี้โอเคครับ เดี๋ยวต้องหาใหม่มาต่ออีก คนอยากลง ปลูกหลายต้นอยู่ครับ ครับ กะเพรานะครับเนาะกำลังขึ้นครับผม พี่น้องกะเพรานะครับเดี๋ยวแยกปลูกมันก็สิต้นใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยววันหยุดว่างๆเนี่ยผมจังสิแยก ปลูก กะเพรา ก็เป็นกะเพราขาวนะครับ พี่น้องเนาะ นะครับ ผมก็ซื้อเม็ดของเจียไตโอ้แมลงเต่าทองมากัดของผมเลย บินมาได้ผลนี้ นะครับบินมา ตัวนี้เป็น บวบครับพี่น้องบวบ นะครับ เดี๋ยวคงเอาข่างมาให้นะครับ ใส่ ผมว่าจะให้เพิ่นออกไปหาต้นใหม่ไปเลยนะครับ แต่เพิ่นคืองอแล้วจะต้องไปเอาข่างมาใส่ เดี๋ยวยางไปเอาข่างกับยอด กอไผ่มาใส่ให้ครับ แต่ว่า มันบ่ขึ้นขึ้นอยู่แต่มันตายผมผมพลาดผมไปใส่ปุ๋ยไว้โพด ไปใส่ปุ๋ย ยูเรียนะครับเฮ็ดให้มันตาย ถั่วผม เหลืออยู่สองต้นนะจะพอได้เก็บอยู่ แดดจัดครับสองสามมื้อนี่แดดแห้ง พดได้หลายก่อนนะครับ แต่ดีอยู่แปลงผักบุ้งนี่เพิ่นมี ต้น มีใบของเพิ่นคลุมดินไว้นะครับเฮ็ดให้มัน บ่นั่นปานใด สวัสดีครับพี่น้องครับต้องพบกับ wangkham family นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ มาหดน้ำผักนะครับหดน้ำผักหดน้ำต้นไม้นะครับนอกมือเนาะ นะครับผักบุ้งก็กำลังงามนะครับ ได้กินแล้วนะครับ เก็บไปกินแล้วนะครับมื้อนี้ก็มีคุณแม่มาเก็บผัก แมงลักนะครับอีตู่นะครับเนาะ โอเคครับผมก็กระเซาะกระเซิงไปตามสไตล์บ้านๆนะครับ ผมบ่มี ช่องผมบ่มีปรับแต่งนะครับบ่ทันอาบน้ำก็คือบ่ทันอาบน้ำนะครับ กดพักก่อนนะครับเนาะครับผม